ของชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย เหลือตั้ง เก้าพัน กว่าชิ้นแน่ มันคือปลอกแขนนะคะน้องๆที่เป็นแบบเหมาะกับฤดูหนาวคริสต์มาสนี้มากๆเลยค่ะ มันมีเหมือนปกปุยนะคะนุ่มๆสีขาวอยู่นะคะน้องๆแล้วก็เป็นสีฟ้าด้วย แจกทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้นทำง่ายไม่ยากเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ หากน้องๆคนไหนอายุบัญชีนะคะ ไม่ถึง สิบสาม เนี่ย ไม่สามารถเข้ามาเล่น map map นี้ได้นั่นเองนะคะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ quest ของเขานั่นก็คือน้องๆนะคะจะต้องเข้าไปเล่นทั้งหมดสาม map ค่ะ แต่ว่าจะเข้าไปเล่นยังไง เดี๋ยวพี่แป้งจะเล่นให้น้องๆดูนะคะ ให้น้องๆกด map นะคะ แล้วน้องเลือกว่าจะไป map ไหนหรือเลือกตามพี่แป้งก็ได้ เมื่อเราเข้ามาให้ตรงมาตรงนี้นะคะ ให้เราเข้าไปนะคะ ตรง map แบบนี้ ให้น้องดูด้วยนะคะ ว่ากดดาวตรงนี้เป็นสีดำหรือยัง ให้กด play แล้ว teleport ไป map ของเขาได้เลยค่ะ เมื่อเรามาถึง map ของเขาให้น้องอยู่เป็นเวลา สิบ นาที แล้วทำการกดออกได้เลย แล้วก็กลับมาที่ map เดิม แล้วให้น้องนะคะ ดูว่าเราได้ quest แล้วเราก็ทำซ้ำอีกนะคะ โดยเปลี่ยน map แล้วก็ warp กลับเข้ามาอยู่ใน map อื่นอีกนะคะน้องๆอยู่เป็นเวลา สิบ นาที แล้วก็กดออกได้เลย แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ อีกหนึ่ง map นะคะน้องๆคือ map สุดท้ายเนี่ยเช็คก่อนนะคะว่าเรากดดาวเป็นสีดำหรือยัง แล้วก็เข้ามาอยู่ใน map สิบ นาที แล้วก็กลับมา quest ก็จะสำเร็จแล้วเรียบร้อย นั่นหมายความว่าน้องๆนะคะ จะต้องเข้าไปทั้งหมดสาม map และอยู่ใน map นั้นเป็นเวลานะคะ สิบ นาทีทั้งสาม map นั่นเอง